สวัสดีค่ะ วันนี้มาชลบุรีก็เลยต้องมาแวะที่วัดใหญ่อินทารามนะคะ ได้ยินว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกเหมือนกัน เป็นวัดที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ ก็ประมาณ 600 กว่าปีที่แล้ว อ่านประวัติมาว่าแบบนั้นนะคะ แล้วก็เมื่อกี้พอมาถึงด้านหน้าวัดอะเราก็จะเข้ามาในตัวโบสถ์นี้ไม่ได้นะคะ ต้องไปขอกุญแจ ที่ ท่านเจ้าอาวาสนะคะ เราก็ไปขอมาแล้วก็ได้เข้ามาในโบสถ์นี้ สวยงามมากจริงๆเลยค่ะ คือกรมศิลปากรก็ได้ เขาเรียกอะไรได้บูรณะค่ะ แล้วก็เก็บสถาปัตยกรรมภายในโบสถ์ไว้นี่คือ สวยงามแล้วก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีเดี๋ยวจะพาทุกคนเดินชม เราก็จะเห็นว่า ภาพวาดเนี่ยค่ะได้ถูกรักษาไว้อย่างดีเลย นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของเทวดาหลายชั้นฟ้ามากเลยนะคะ จิตรกรรมฝาผนังนี่เป็น เรื่องราว ในแต่ละภาพนะคะก็จะมีชื่อบอกนะคะว่าอันนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ อย่างภาพนี้ก็จะเป็น มหาชนกชาดกค่ะ ทางด้าน หลังพระประธานนะคะก็มี จิตรกรรมฝาผนัง อันนี้มีปลาอานนท์ด้วยซึ่งเราไม่ค่อยจะเคยเห็นที่ไหนเลยนะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังของพระประธานภายในโบสถ์ค่ะ สวยงามมาก ตรงนี้คืออะไร เนมิราชชาดกนะคะ รูปนี้น่าสนใจมาก มีทั้งแบบเป็นเหมือนเป็นนรกนะคะ แล้วก็ขึ้นไปเป็นสวรรค์ มีเทวดา โอ้โห อันนี้นี่เราต้อง พึงกระทำความดีเลยนะคะ นรกสวรรค์มีจริงแน่นอน สวยงามมาก วันนี้เรามาเจอกันแบบข้างในโบสถ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเนยจะพาออกไปดูด้านนอก ว่าด้านนอกโบสถ์จะสวยงามแค่ไหนค่ะ ออกมาข้างนอกโบสถ์แล้วนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังของโบสถ์นะคะ เพราะว่าเขาจะเข้าออกทางด้านนี้เพราะล็อกกุญแจทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราเดินวนไปดูด้านหน้าว่าด้านหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่ด้านหลังค่ะ ด้านนี้เป็นประตูด้านหน้าของโบสถ์นะคะ มี3ประตู อยากจะบอกว่าไม่เคยเห็น <laughs> ไม่เคยเห็นเลยนะคะ มีโบสถ์มี3ประตู ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เวลาที่เขาสร้างโบสถ์ใกล้กับน้ำหรือว่าใกล้กับท้องทะเลนะคะ ก็จะเป็นการออกแบบที่มีตัวฐานโบสถ์เนี่ยคล้ายกับท้องเรือนะคะ เราก็จะเห็นส่วนโค้งเลย ส่วนของการตกแต่งอย่างอื่นนะคะ ก็จะมีการใช้ถ้วยชาม ซึ่งอันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการมาบูรณะในภายหลังแล้วนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นมาบูรณะใหม่หรือว่าเป็นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เหมือนเป็นเทวดานั่งอยู่ด้านบนนะคะ ก่อนที่เราจะออกไปด้านนอกนะคะ เรามากราบพัทธสีมาด้านหลังของโบสถ์ก่อน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เวลาที่มาวัดใหญ่อินทารามชลบุรีนะคะ ต้องมากราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกราบก่อน วัดใหญ่อินทารามนะคะ ในประวัติแล้วเนี่ยยังเป็นวัดที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยมาตั้งค่ายอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ตอนที่จะไปรบนั่นเองค่ะ วันนี้สุขใจมากเลยนะคะ ได้มากราบพระที่โบสถ์ที่สวยงามมาก แล้วก็มากราบสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดใหญ่อินทารามค่ะ